สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า เมื่อกี้บีอัดคลิปไปมันบ่มีเสียงค่ะทุกคน เสียดายมาก ตอนนี้บีกำลังทำงานอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่ในงานเทศกาลประจำปี เกี่ยวกับการเพาะปลูกนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมผักที่จะไปทำ
Right, so you give that to Dee here, then
And then can I have that?
don't take some, because otherwise they'll run out. Not that one, the one next to
อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะตอนนี้เนาะมัน ข้างหน้าบีเขาล้างถ้วยนะคะเขาล้าง ถ้วยล้างจานเมื่อกี้ทุกคนจ๋าเมื่อกี้ไปทำคลิปอย่างดีเลย แต่ว่า โอ้ยเสียงดัง ทำคลิปอย่างดีค่ะเมื่อกี้แต่ว่า เสียงไม่มีนะคะไมค์ไม่เข้าไมค์ตัวนี้เป็นอย่างนี้อีกแล้วค่ะเวลาอย่างนี้
I'm going to restock the Parmesan today.
ใช่ค่ะที่รัก หวังว่าทุกคนจะได้ยินเสียงบีรอบนี้เนาะ โอ้ยทุกคนจ๋า วันนี้นะคะบีมาทำงานตื่นมา ตี 4:50นะคะมาทำงานเนาะ เลิกประมาณ6 โมงถึงทุ่มนึงนะคะทุกคนตอนนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยเพราะว่าทุกคนต่างคนต่างเสิร์ฟอาหารเนาะตอนนี้ก็มีบีกับพี่ทอมนะคะที่มาทำงาน ครัวนี้คือมีบีกับพี่ทอม2คนนะคะ ช่วยเหลือกันค่ะ2คนก็ วิ่งวนไปวนมา อันนี้ที่บีกำลังเตรียมอยู่คือซีซ่าสลัดนะคะจะทำขึ้นไปให้เป็นบุฟเฟ่ของ แขก VIP ที่มาซื้อตั๋วเข้ามานะคะ ก็จะทำไปก่อน ทั้งหมด 100 คนนะคะเดี๋ยวบีก็จะให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงบีไหม
Yeah, that's tomorrow.
ใช่ Please stop me. It look like the work but not work. บอกกับพี่ทอมนะคะว่าเมื่อกี้เนาะฉันอู้สัตว์ทำคลิปอย่างดีค่ะ เสียงบ่มีเสย แบบ อารมณ์เสียค่ะทุกคนค่ะ แต่บีก็ยังจะโพสต์ลงนะคะบีก็จะโพสต์คลิปนั้นอยู่เนาะแต่ว่าอาจจะได้อาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ ดีกว่าเนาะ It's not enough. I think enough for buffet upstairs เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะจะมีเสียงคนอื่นคุยด้วยนะคะเพราะว่ามันมี2ครัวเนาะ นี่อาหารของเราสุกแล้วหมู ในครัวนี้ก็จะมี2ทีมนะคะมีทีมของบีแล้วก็ทีมอีกฝั่งด้านนึงนะคะ แล้วบีก็จะทำเป็นซีซ่าสลัดนะคะทุกอย่างคือบีก็จะทำตัดเสร็จแล้วบีก็จะไปวางไว้ รอเด็กเสิร์ฟพนักงานมารับออกไปนะคะ แต่บีก็จะให้ดูว่าบีทำอะไรเพิ่งเสร็จไปเนาะ อันนี้ค่ะที่บีทำก็คือซีซ่าสลัดนะคะทุกคนจะออกมาเป็นประมาณนี้เราก็จะทำอีกอย่างหนึ่ง I love them over here separate. ไหนกินขนมนะ กินด้วย นี่ขนมค่ะ เมื่อวานนี้พี่ว่าจะทำคลิปนะคะ แต่ว่ามัน คนเยอะมาก บีก็จะทำอีกอย่างนึงนะคะมันมีสองอย่างเนาะ อันนี้คือคลิปเมื่อกี้นะคะ คือตอนบีกำลังทำ ผสมกันเนาะ คนให้เข้ากัน แต่ว่า คลิปไม่มีเสียง
Just pour it like that, probably like 5 minutes, and that tray will just cool down just enough so when you pick it up, you're not risking fucking burning your shit up.
I don't leave it open because I don't want to burn any of them.
No, we're alright. You can leave it wide open.
เสียงไม่มีเสียดายมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
Right, buddy, you alright?
แล้วตอนนี้บีก็จะใส่เอามาใส่จานก่อนเนาะ ใส่เสร็จพี่ก็จะเอาไปโชว์ให้ดูอีกรอบนึงนะคะว่าบีทำยังไง Do
Angus, do you want to come photobomb B's block?
What is she doing now?
I do it again. My last one is not good.
I was just too busy. I'm just way too busy.
Hmm?
What?
I don't want, you know, I don't want people to know I've just been sitting around doing <laughs> nothing.
Do I'm working look.
Sitting around doing fuck all.
So I reckon if I do a
Going in.
โอ้ย ทำหมดแล้วค่ะ อันนี้ทุกคนก็เตรียมตัวทำเตรียม เขาเรียกอะไรอะ ของบุฟเฟ่ข้างบนนะคะ คือเราทำบุฟเฟ่ด้านล่างและข้างบนเนาะ ข้างล่างก็คือทำขาย ข้างบนคือเป็นบุฟเฟ่ที่ว่าเขาจ่ายเงินมาแล้วนะคะ ขอเก็บของแล้วเนาะ
I haven't, no. You can take one of them if you want. You want butter portions?
ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปให้ดู
Do you want butter portions?
I got some up there.
นี่ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ เยอะ เอียงให้ดูเยอะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันหล่นเนาะ
Thanks, stop.
เมื่อวานนี้คือยุ่งมากค่ะทุกคนค่ะ ยุ่งแบบ ว่าบีต้องคุมงานข้างล่างคนเดียวนะคะ แล้วก็ พี่ทอมคุมข้างบน เป็นอาหาร VIP อีก ส่วนหนึ่ง100กว่าคนนะคะ แล้วก็บีต้องดูข้างล่างอีก 400กว่าคนนะคะ ตอนนี้เที่ยงนะคะ คนเริ่มจะมาแล้วเนาะบีก็จะเตรียม ของไปเรื่อยๆ ส่งผักส่งสลัดนะคะ ออกไปประมาณ 2-3 ถ้วยแล้วนะคะ ถ้วยใหญ่ที่ว่าทุกคนเห็นเนาะ ถ้วยเนี่ยค่ะ หมดไปแล้ว2นะคะ อันนี้ก็มาเพิ่มอีก บีก็กำลังทำเพิ่มอีกนะคะ เสียงดังหน่อยเนาะ เพราะว่าเขาล้างถ้วยล้างจานนะคะ แต่ว่าบี ถ้าจะให้บีแบบทำคลิปแล้วไปตัดต่ออ่ะ บีไม่ค่อยมีเวลานะคะโทษค่ะ ก็เลยพยายามที่จะ ทำแบบเป็นคลิปยาวเลยเนาะ ก็พูด เมื่อกี้คือคลิปคือโอเคมากเลยค่ะ แต่ว่า เสียงไมค์นะคะ มันติดขัด มันน่าจะเป็นเพราะว่าเขาใช้อยู่ตรงนี้นะคะ เขาใช้ เขาเรียกอะไรอะ เครื่องสื่อสารเยอะนะคะ เพราะมันเป็นงานประจำปีเนาะ แล้วออกข่าวออกทีวีด้วยค่ะ งานค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ไมค์ของบีนะคะ มันจะเชื่อมต่อกับ YouTube ไม่ใช่ YouTube สิ บลูทูธนะคะ ถ้ามีอะไรมารบกวนอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้มีเสียงนะคะทุกคน หวังว่าเราจะได้ยินเนาะ บีก็เตรียมของนะคะ วันนี้ก็ มีอีกประมาณ
I'm looking for a fish cake.
Fish cake just in here. I think you have in here.
This is
You want a towel? You have.
because there is just a little, maybe.
Yeah, this one.
Oh, lovely, thank you.
Okay. Oh, sorry. Okay. ก็ มีก็จะคุมอย่างนี้นะคะ ถ้ามีพนักงานเดินเข้ามาถามว่าเขาก็จะมีพนักงานด้านหน้านะคะเดินเข้ามาว่า เราต้องการอันนี้เพิ่ม อันนั้นอันนี้เพิ่มก็จะ บอกเขาว่าอยู่ตรงไหนเนาะบีเป็นฝ่ายที่ว่าเตรียมของออกไปข้างนอกเนาะ อันนี้ทำจนกว่าจะถึง กี่โมงเนาะ เมื่อวานนี้เลิกประมาณ คนเลิกกินนะคะ ประมาณบ่าย 3เลย แต่ว่ามันแล้วแต่วันค่ะ ก็จะเตรียมไปเยอะๆเลย เพราะว่า สลัดถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็ไก่เนาะ แล้วก็มีเบคอน มีอะไรด้วย แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกอะไรนะคะ เป็นจานละ15 ปอนด์เนาะ 15 ปอนด์ก็ตกอยู่ที่จานละ600-700นะคะ ก็เลยแบบต้องทำเยอะๆหน่อยค่ะ เพราะว่ามันให้คุ้มกับราคาเงินที่เขาจ่ายเนาะ ถ้า ทำน้อยเกินไปมันก็ เขาก็ว่าเราได้ค่ะ เมื่อวานนี้คือแบบ วิ่งคนเดียวคือเหนื่อยมากค่ะเพราะว่าต้องทำแบบพี่ต้องทำทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะ แบบร้อนแบบเย็นเนาะ ร้อนก็คือพวกต้มพวก ทำไก่ทำอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราเก็บไว้ ห่อถุงไว้ แล้วก็เตรียมให้พนักงานมารับเอา อร่อยไหม Still got one. That bowl that.
Might be.
เขาก็จะกลับมากับ ถ้วยเปล่าเอาออกมาอีกแล้วนะคะ บีก็จะเติมไปเรื่อยๆ พี่ทอมเป็นฝ่ายดูแลเมียนะคะ ถ้าที่ไหนเที่ยวไปกับบีนี่คือ แกจะชอบอย่างเงี้ยค่ะเดินไปเดินมาเติมของให้แล้วให้บีทำนะคะ อยู่กับเมียนี่ขี้เกียจค่ะ เมื่อวานนะคะทุกคนจ๋าเราทำเงินให้บริษัทได้ 400,000 กว่าบาทนะคะถ้าเป็นเงินบาทเนาะ
Chicken, I
Chicken, oh, it's just over there.
What's your name?
B.
B. Okay.
It's just over there.
All meat is here, yeah?
Yeah. Chicken. Tila, do you have more chicken? Oh, in here. Yeah, one.
Oh, cheese. Okay, okay.
Yeah, just there. Yeah.
I'm keeping these in the fridge. The
Yeah, the cold one, yeah.
so.
ถ้าเป็น อันนี้คือพนักงานชุดใหม่นะคะ ชุดเมื่อวานก็อีกอยู่ด้านหน้าเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นคนใหม่มาเขาจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เราก็ต้องคอยบอกเขา แต่ถ้าว่าถ้ามาทำเมื่อวานนี้ก็จะ รู้แล้วนะคะ ว่าอะไรอยู่ตรงไหน แล้วไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้อุตส่าห์มีพวกน้องๆบายบายให้นะคะ
It's got a number on it, right?
เมื่อกี้อุตส่าห์คลิปเมื่อกี้อุตส่าห์มีน้องๆแบบ บายบายให้นะคะโอ้ยทุกคนจ๋าเสียดายมากเลยอะ เสียดายคลิป
It does sound like
เห็น
Yeah, no worries, mate.
แต่บีก็จะไปอัดเสียงคุยให้ทุกคนได้ยินนะคะ ว่าบีกำลังทำอะไรนะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในคลิปนั้นด้วยค่ะ เพราะบีอยากให้เพื่อนๆได้เห็นตอนการทำงานของบีเนาะเชฟเชฟเดี๋ยวคนเอาก็ได้
Then past 12, this is where we're going to get hit the next hour.
ฝา หล่น
We're not. We won't get hit, they'll get hit out there. We won't get hit because we're on top of absolutely everything. Right?
ฝาปิดไหมนั่นเปิดฝาเลยทำป้อนลูกอมนะคะ ลูกอมเต็มปากเลย
Right there. You ready for this? Come here, small square, square tray for three, and another tray of three. For the man. Because they're not quite 50% yet, but as long as we go in, it's all good. That's quite green, yeah? Where's the green chili?
ขอเติมซอสก่อนนะคะ
Darling.
เกลือแล้วค่ะ
Yeah,
นี่นะคะทุกคนเวลาทำงานจริงๆไม่มีคำว่าเฟกนะคะ ตอนนี้เนาะคือทำงานก็จะทำอย่างนี้เลยค่ะ เสียงดังอย่างนี้เลยนะคะ มัน อย่างที่พี่บอกค่ะบีทำงานบีไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปตัดคลิปนะคะ แล้วก็เฮ้ย
Bacon is here as well.
Sorry?
Bacon is here as well. Bacon? Here.
Yeah.
Okay.
Everything hot in here.
Yes. Maybe.
Thank you. Let's put them up. Okay. Thanks. Oops.
Stick it in the bain marie in the oven.
That will be alright, mate.
Yeah. Yeah. Have you got a square one there? I don't think we have, have we? No, mate. Yeah, nah. Transfer over. If they're at 50%, at least we can send it out hot.
มือผู้ชมบัง
And then 4 inch. We can put that in the oven to stir. We can put that in the oven to warm up. Alright?
So no Caesar, but trace and
Yeah.
ของเริ่มมาเยอะแล้วนะคะทุกคน คือคนตอนนี้คือเป็นคิว เริ่มคิวมาเรื่อยๆแล้วเนาะ ก็ เตรียม เสร็จมาสักพักแล้วค่ะ แต่ว่า So you just give me a bowl. Yeah, I will top it up. Okay. Yes.
Right, I'm going to get more chicken in
Yeah, and bacon.
and more bacon.
Yeah. เริ่มมาเยอะๆแล้วนะคะ เดี๋ยวบีก็จะใส่ เติมผักอีกนะคะ ทุกคนน่าจะเห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าบีก็จะมาเตรียมไว้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นไข่ดาวหั่นครึ่งนะไม่ใช่ไข่ดาวสิไข่ต้มหั่นครึ่งนะคะ หั่นไว้ หั่นไว้นะคะเดี๋ยวบีขอใส่ถุงมือก่อนแล้วบีก็จะ เติมผักถ้วยนี้ ไม่ใช่ผักสิเป็นสลัดนะคะ ทางอังกฤษเขาค่อนข้างที่จะนิยมกินสลัดแบบนี้กันเนาะช่วงแบบร้อนๆหน้าร้อนแบบนี้เนาะ เมื่อวานนี้หมดไปเยอะมากเลยค่ะ สำหรับบีบีคิดว่าซีซ่าสลัดอร่อยมากเลยเนาะ ใส่กับไก่อะไรเงี้ย เดี๋ยวขออนุญาตทำก่อนนะคะ บีก็จะเติมอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะทุกคน คือเสร็จแล้วก็เติม พอเขาเอาจานมาถ้วยมาบีก็เติมออกไปอย่างเงี้ยนะคะ เติมเสร็จ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อน อุ๊บใช่ หนักหนัก ไปจ้ะ ชายใหญ่มาก อันนี้ก็จะขอปิดฝาไว้ก่อน พอเวลาช่วงไปกลับไปไทยนะคะบางคนถามว่าบีทำงานอะไรบีบอกทำงานเป็นเชฟค่ะ เขาบอกอ้าวทำไมเป็นเชฟทำไม ไม่เห็นอ้วนเลย มันไม่เข้าใจหรอกค่ะทุกคนจ๋า ถ้ามาอยู่ในจุดจุดนี้จริงๆอ่ะกินอะไรก็ไม่ลงค่ะ ชิมได้ค่ะชิมแต่ว่ามันเห็นทุกวันมันเบื่อมันเอียนนะคะ มันแค่มันแบบถ้าเราเห็นทุกวันมันจะ เรารู้รสชาติแล้วเนาะเห็นทุกวันได้กินทุกวัน มันก็ชินมันก็ไม่อยากกินนะคะ ปกติกลับไปบ้านค่ะพี่ก็กินต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่ไข่ ทำกินแต่ขนมแต่ขอหยิบขนมกินก่อนค่ะ นี่19อย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคนค่ะ ทำงานสองคนคือยุ่งมากเมื่อวานนี้คือยุ่งมากจะไม่มีเวลาทำ เลยคิดว่าวันนี้พยายามจะทำคลิปแล้วก็คุยไปด้วยนะคะตอนที่ว่างๆเนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะยังไงก็บีก็ขอเตรียมตัวก่อนนะคะทุกคนจ๋าจะกลับไปทำงานแล้วเนาะ แบบทำงานทำงานนะคะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย